สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึงครับ ใน Line เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับวันนี้นะครับอีเวนท์จี้เครื่องรางดาร์กก็ เปิดมาให้เราตามหาแล้วนะครับ ก็มีตามนี้เลยเนาะกับจี้เครื่องรางเวอร์ชัน dark อ่ะ dark จริงๆนะครับ เพราะว่ามืดมากนะครับมืดมากถามว่าอีเวนต์นี้อยากทำไหมคือเราอะอยากทำนะและอยากหาจี้ชิ้นนี้เก็บไว้อ่า dark รองเท้าก๊อปปี้นินจาเอ้ยรองเท้านินจาก๊อปปี้เออเอาไว้เล่นกับพิวตอนเก็บกุญแจน่าจะมันอยู่นะครับ โดยอีเวนต์นี้นะเป็นอีเวนต์ที่ เราชอบมาก <laughs> เพราะมันเป็นอีเวนต์ที่แบบว่า หา วัตถุดิบข้าวเหนียวมะม่วง แต่ว่าไม่ได้หาจากการสุ่มแบบ A บวกกับ A สองอันมาแลกเป็นหนึ่งอัน มันคือการหาแบบ เสียเก้าร้อยเพชรอะเออเราชอบเพราะว่ามันเร็วดีเออนะครับมันเร็วดีเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาตามหากันดีกว่านะครับ ก็ แพ็คนะครับ ต้องบอกก่อนหลายๆคนเข้าใจผิดเนาะถ้าอีเวนต์แบบนี้มาแพ็คจะไม่ได้อยู่ตรงตรงนี้นะครับ ไม่สามารถซื้อได้เนาะถ้าซื้อแล้วก็คือเสียเพชรฟรีแพ็คจะอยู่ในหน้าของร้านค้าตรงนี้นะครับ นี่เลยอ่ะตรงไหนไม่ใช่ตรงนี้อ่ะนี่นะครับ จะขึ้นมาเลยสองร้อยแพ็คกับเก้าร้อยแพ็คเอ้ยสองร้อยเพชรกับเก้าร้อยเพชรเนาะ ก็ ซื้อไปก่อนละกันอ่ะซื้อไปเลยเก้าร้อยเพชรแรก อ่ะตีสักหนึ่งพันนะสองพัน อ่ะสามพัน อ่ะลองดูสักสี่พันก่อน ประมาณสี่พัน มาดูว่า มาดูอ้าวอย่าเพิ่งมาดูว่ามันจะได้ไหม ส่วนพอมันซื้อแล้วนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างของของอ่าอะไรนะ ของกล่องจดหมายเนาะ ไล่ไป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 เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเรามาไล่เปิดกันเลยเนาะ โดยในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเนี่ยเห็นปะมีทั้งวัตถุดิบอีเวนต์แล้วก็ จี เอ ชนิดอื่นด้วย อ่านะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ แลก อะไรนะข้าวเหนียวมะม่วง แต่เขาบอกว่าเป็นอีเวนต์ไหว้พระจันทร์นะไหว้พระจันทร์ก็คือควรจะเป็นเป็นขนมไหว้พระจันทร์หรือเปล่า ทำไมทำไมมันกลายเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอะทุกคน อุ๊ย อ่า A บวกมาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ใช้ A บวกห้าชิ้น คือเราต้องเอา A ไปแลก A บวกแล้วเอา A บวกห้าชิ้นไปแลก S หนึ่งชิ้น เออ นี่คือการทำงานของอีเวนต์นี้เนาะ ก็เปิดไปเลยครับ ชอบอีเวนต์แบบนี้มาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียเพชรง่าย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบ กังวลกับคะแนน lucky <laughs> เออ จริง ฉันไม่กังวลกับคะแนน lucky เลย คือฉันก็เปิดไปเรื่อยๆอ่ะ เออ นี่ A มาอีกละ คือเปิดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปิด อันนี้ สี่พัน นะ สี่พัน เพชร มาดูว่า สี่พัน เพชรอะมันจะได้อะไรมาบ้าง ปรับ อ่ะ A บวกมาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ อ่ะ สองกล่องสุดท้าย อ่ะ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ กดไป ปรับ อู้ เลิศนะเธอว่าไม่ได้ อ่ะ แล้วเราก็ลองมาดูกันนะครับว่า สี่พัน เพชรจะปิดหรือเปล่า อ่ะ หนึ่ง ต้องใช้ ห้าห้ายี่ห้าอันอะต้องใช้ A บวกยี่ห้าอันถึงจะแลกได้ แต่เราว่าเราควรจะต้องเปิดต่อ เพราะนี่มันได้แค่สิบอันเองอะทุกคน มันได้แค่เนี่ยสิบอันเองใช่ไหม มันยังไม่ครบเลย เพราะมันใช้ห้า ห้าห้ายี่ห้าขาดอีก เพราะฉะนั้น อืม เมื่อกี้สี่พันแล้วใช่ปะสี่พันแล้ว เราว่าน่าจะปิดเจ็ดพันของเราอะนี่เราเดานะ ลองสุ่มเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็สอง โอเคหมื่นห้าพอดี ก็ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ปิด ไม่ปิด เอ่อเจ็ดพันใช่ไหม ก็ปิดแปดพันคงไม่ปิดมากกว่านี้แหละ ส่วนใหญ่อีเวนจี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มันเราเราจะไม่ปิดเยอะ <laughs> เคยปิดเยอะอยู่ เคยเจอจี้แบบปิดเป็นหมื่นก็มี เออ นะครับ ปรับ อ่ะ ขาด A บวกอีก E มา ปรับ แบบ อ่า จริงๆปิดแล้วมั้งเนี่ย ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วว่า แต่เราซื้อของมาแล้วอะมันดองได้ไหมอะกลัวดองแล้วพออีเวนต์ต่อไปอะเปิดมามันจะไม่ได้ไอเนี่ย มันจะไม่ได้แบบว่า มันจะไม่ได้ของในวัตถุดิบ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรไม่ได้วัตถุดิบในอีเวนต์หน้า เออต้องพูดอย่างนั้นก็พูดผิดพูดถูก แต่ไม่เป็นไรนะครับ กล่องสุดท้ายพอดีเนาะก็น่าจะปิดพอดีแล้วแหละ เพราะว่าได้ S มาหนึ่งชิ้นเนาะ อ่ะ เราเรามาลองดูกันนะครับ ได้ S มาหนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะใช้แค่ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบ สิบหก อย่าบอกนะ ขาดอีกสองชิ้น เอาแล้วไง ขาด A บวกอีกสองชิ้นเธอ ไม่เป็นไร เราเป็นคนประหยัดเพชรนะครับ เป็นคนประหยัดเพชร เราจะไม่ซื้อเยอะ เราจะซื้อแค่สองร้อยเพชรสองอันน่าจะพออยู่ มันต้องพอแหละ พอใช้บังคับให้มันพอ เอ๊ะ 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 มาดูร้านค้าอะไรนะ มาดู มาดูที่นี่สิ ร้านค้าลูกอมดาวเผื่อมีมาขาย เออ จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเพชรเยอะ เพชรมันหายากนะ เพชรมันหายากนะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะ ใช้ก็ต้องใช้แบบจำกัดจำเขี่ย ขอ A บวก A บวก ทุกคน คือ A บวกอ่ะ อ๋อ นี่ไง ครบพอดี <laughs> จบ จบนะครับทุกคน จบ ก็แลกมาเลย หนึ่ง สอง สี่ละสี่และชิ้นสุดท้ายครับห้าโบเรียบร้อยแล้วเราก็แลกรองเท้าก๊อปปี้นินจามาเลยป้าบนะครับ เรียบร้อยมีอีเวนต์อีเวนต์อะไรไหมอีเวนต์พิเศษอ๋อนี่ไงรับคืนสามร้อยเพชรก็รับไปนะครับเรียบร้อย จบไปนะครับของเราปิดไปประมาณเอ่อเท่าไหร่เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อยนะครับก็เพื่อนปิดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลยเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด